สถานการณ์มิติโลก ยี่สิบหก มีนาคม สองพันยี่สิบห้า เมษายน การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กำลังมา โดย Ascension LightWorkers การก้าวขึ้นสู่พลังโลกใหม่นั้น เป็นกระบวนการที่พิเศษยิ่ง เรากลายเป็นตัวตนที่เราเป็นมาตลอด และควรจะเป็นเสมอมา ในความโดดเดี่ยว การเผชิญหน้ากับคน คนเดียวที่เราจะอยู่ด้วยตลอดชีวิต ตัวเราเอง โลกอาจเปลี่ยนแปลง ผู้คนอาจจากไป แต่เรายังคงอยู่ การรู้จักตัวตนที่แท้จริง จึงเป็นการเดินทางเดียวที่ยืนยาวตลอดกาล แผนแห่งสวรรค์ไม่ได้มีไว้เพื่อหนีจากโลก แต่เพื่อนำสวรรค์มาสู่โลก จิตใจเป็นเพียงผลสะสมของอดีต เมื่อเราก้าวข้ามจิตใจได้ อดีตก็ไม่มีอำนาจเหนือเราอีกต่อไป ถึงเหล่าดาวบุตร สตาร์ซีด อย่าโทษตัวเองกับสิ่งที่ดูเหมือนเป็นความผิดพลาดในอดีต เพราะทั้งหมดนั้นจำเป็นเพื่อพาคุณไปสู่เส้นทางของการเรียนรู้ บทเรียนอันมีค่าเหล่านั้น จิตวิญญาณที่ก้าวขึ้นสู่ความสว่าง คือจิตวิญญาณที่เปี่ยมด้วยความรัก อย่าได้ขอโทษสำหรับความเป็นมนุษย์ของคุณ ความเชื่อใจ และการมองเห็นแง่งาม ในโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลง นี่คือของขวัญอันล้ำค่า ที่เรามอบให้แก่โลก เดือนเมษายน การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กำลังมา สัปดาห์สุดท้ายของเดือนมีนาคม นำเราไปสู่เดือนเมษายน ซึ่งเต็มไปด้วยพลังงานใหม่ ที่เบาสบาย และเปี่ยมด้วยเมตตา ดวงจันทร์และดาวฤกษ์กำลังผลักดันเราสู่ขั้นตอนต่อไปของการก้าวขึ้น ฤดูเมษ พลังร้อนแรงของดาวเคราะห์กำลังเปลี่ยนการรีเซ็ตจักรวาลครั้งใหญ่ ปลดปล่อยพลังงานที่หยุดนิ่ง ให้กลับมาเคลื่อนไหวอีกครั้ง สุริยุปราคาในราศีเมษ นี่คือทางผ่านศักดิ์สิทธิ์สู่ความใหม่ กระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างมีสติ ผลักดันให้เรากลับไปทบทวนสิ่งที่ยังค้างคา จัดระเบียบความคิดใหม่ และปรับตัวตนให้เข้ากับคุณค่าที่สูงกว่า พร้อมทั้งนำมา ซึ่งความเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดฝัน สุริยุปราคาเปรียบเสมือนการรีเซ็ตพลังงาน ในขณะที่จันทรุปราคา คือจุดสิ้นสุดของวัฏจักรทางอารมณ์ ทั้งสองอย่างนี้สนับสนุนให้เราปล่อยวางอารมณ์ และความยึดติดที่ไม่หล่อเลี้ยง การเติบโตอีกต่อไป แสงแห่งจักรวาล เดือนเมษายน เป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนพลังงานครั้งใหญ่ คาดการณ์ว่าจะมีการนอนหลับลึก ฝันชัดเจน และการเชื่อมต่อจิตวิญญาณสูงสุดที่แข็งแกร่งขึ้น คลื่นพลังงานสูงกำลังหลั่งไหลเข้าสู่ระบบมนุษย์ที่กำลังก้าวขึ้นสู่การตื่นรู้ พลังงานจากประตูสี่สี่โค้ดแสงนี้กำลังสร้างพลังงานดาวเคราะห์ใหม่ นำไปสู่พลังงานสี่สี่ ซึ่งขยายพลังงานเก่า และเปิดโอกาสให้สร้างสรรค์โลกใหม่ การเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่ ในขณะที่คุณเดินผ่านการเปลี่ยนแปลง สิ่งเก่าๆจะจบลง เพื่อเปิดทางสู่การเริ่มต้นใหม่คุณจะเต็มไปด้วยพลังเยียวยา และความเข้าใจจากจิตสำนึกที่สูงขึ้น ซึ่งช่วยให้คุณผ่านเวลานี้ไปได้อย่างราบรื่น เตรียมตัวพบกับการเปิดเผยความลับที่ซ่อนอยู่ และการหลุดลวงครั้งใหญ่ นี่คือการปลูกพลังระดับโลก ที่พาเราเข้าใกล้แสงสว่าง แห่งจิตสำนึกศักดิ์สิทธิ์เชื่อมโยงกับจุดมุ่งหมายที่แท้จริงของจิตวิญญาณ โอบกอดพลังงานใหม่ที่กำลังพลุกพล่าน จุดประกายการเชื่อมต่อกับจุดหมายที่แท้จริง ในระดับจิตวิญญาณ ผลักดันเราให้กลับมาซื่อสัตย์ต่อตัวเอง นำทางสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ทั้งในความคิด การใช้ชีวิต และการแสดงออก พร้อมก้าวสู่การกระตุ้นทางอารมณ์จากอดีต เชื่อมโยงกับจิตวิญญาณที่แท้จริง บทใหม่ของการก้าวเน้น มุ่งไปที่การเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณแท้จริง บนเส้นทางแห่งการเยียวยา และความจริง ไม่ว่าจะเป็นในธุรกิจ มิตรภาพ ความสัมพันธ์หรือครอบครัว ความสัมพันธ์ที่แท้จริง ต้องเต็มไปด้วยความซื่อสัตย์ต่อจิตวิญญาณ โลกใหม่แห่งพลังงาน โลกใหม่ถูกแบ่งออกอย่างชัดเจน ระหว่างความมืดและแสงสว่าง ทุกสิ่งล้วนอยู่ภายใต้ แรงดึงดูดและการผลักออกไป พลังงานที่สอดคล้องกัน จะดึงดูดเข้าหากัน และนี่จะชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆ ในทุกเส้นทาง การปลูกพลัง Star Seed การปลูกพลังของดาวบุตร กำลังเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว นำพาเราเข้าสู่ยุคใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อน ปฏิวัติความรัก การปฏิวัติความรักบนโลกใหม่ กำลังก่อตัวขึ้น เมื่อเราทุกคนหันมาใช้ชีวิตด้วยหัวใจอย่างง่ายดายและสง่างาม เราคือครอบครัวแห่งแสงที่มีจิตสำนึกร่วมกัน กำลังก้าวสู่การมีอยู่ในหลายมิติอย่างแท้จริง ด้วยความรักและการรับใช้ เพื่อการก้าวขึ้น แรงบันดาลใจจาก Ascension LightWorker สรุปแก่นบทความ การตื่นรู้ และพลังงานโลกใหม่ หนึ่ง การตื่นรู้ คือการกลับมาเป็นตัวตนที่แท้จริง การเดินทางภายใน คือการรู้จักตัวเองอย่างแท้จริง สิ่งนี้จะยังคงอยู่ตลอดกาล สอง แผนการแห่งสวรรค์ ไม่ใช่การหนีโลก แต่คือการนำสวรรค์มาสู่โลก เมื่อเราก้าวข้ามจิตที่ยึดติดกับอดีต อดีตจะไม่มีอำนาจเหนือเราอีกต่อไป สาม อย่าตำหนิตัวเอง ความผิดพลาดในอดีต คือบทเรียนที่จำเป็น ทุกประสบการณ์ล้วนพาเราสู่ตัวตนที่แข็งแกร่ง และรู้แจ้งมากขึ้น สุริยุปราคา ประตูแห่งการเปลี่ยนแปลง สุริยุปราคา คือการรีเซ็ตพลังงาน นำโอกาสใหม่ และการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ พอร์ทัลสี่สี่ ประตูแห่งการสร้างโลกใหม่ เปิดพลังงานใหม่ กระตุ้นการตื่นรู้ระดับจักรวาล หก การเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่ สิ้นสุดความลวง เปิดเผยความจริง โลกกำลังเข้าสู่การตื่นรู้ระดับโลก พลังงานใหม่จะผลักดันเราไปสู่ตัวตนที่แท้จริง เจ็ด การตื่นรู้ครั้งใหม่ เน้นการเชื่อมโยงที่แท้จริง ทุกความสัมพันธ์จะเปลี่ยนไปตามพลังงาน ใครที่สั่นสะเทือนร่วมกัน จะดึงดูดกันเอง แปด อาการตื่นรู้ เมื่อร่างกายปรับตัว ปวดหัว มึนงง เหนื่อยล้า นอนไม่หลับเป็นต้น เป็นสัญญาณของการปรับคลื่นพลังงาน เก้า มาตรฐานชีวิตใหม่ เลือกคนและพลังงานที่เสริมคุณค่า โลกใหม่คือการเชื่อมโยงกับผู้ที่จริงใจ เติบโตและมีพลังงานเดียวกัน สิบ การปฏิวัติแห่งรัก โลกใหม่เริ่มต้นจากหัวใจ เรากำลังเข้าสู่ยุคแห่งการอยู่ร่วมกันด้วยรัก ความเมตตา และความสามัคคี จงเป็นตัวคุณที่แท้จริง แล้วโลกใหม่จะตอบรับคุณ ด้วยพลังงานเดียวกัน Jit Oneness แปลและเรียบเรียง ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมตื่นรู้ไปด้วยกัน
ใจบริสุทธิ์ทุก
และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป
ไม่ว่า
สำหรับวันนี้
แดนใดที่อื่นไกล
ขอบคุณและสวัสดีพี่น้องทุกท่านค่ะ
เหมือนพี่น้องรักเมตตาประคับประคองปรองดองสานสายสัมพันธ์สู่การตระหนักรู้ ว่าเราทุกคนคือผู้สร้างเป็นความสว่างสุขสดใส I am God love and light กายวาจา ใจบริสุทธิ์ทุกเวลา ขอบคุณทุกคน ทุกเหตุการณ์ทุกเรื่องราวที่ให้เป็นเราในวันนี้ ทุกสิ่งเกิดขึ้นได้ยินดี ทุกชีวิตมีคุณค่าและงดงาม สู่การตระหนักรู้ ว่าเราทุกคนคือผู้สร้างเป็นความสว่างสุขสดใส I am God love and light กายใจ ใจบริสุทธิ์ทุกเวลา ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่มาร่วมตื่นรู้กันณที่นี้รวมใจสู่ต้นกำเนิดทุกชีวิตจิตเปรมปรีสุขสว่างเป็นหนึ่งเดียว